สวัสดีครับเพื่อนๆครับ มาพบกันในช่องจ่าเกม family พาเที่ยวนะครับ วันนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปติดตาม เจ้านกเทพเขี้ยมนะครับ นกตัวที่ถ่ายขนเมื่อ2 เดือนที่แล้วนะครับ เพื่อนๆให้ดู ใครที่เคยดูคลิปนกถ่ายขนนะครับ ของเทพเขี้ยมนะครับตอนนี้ก็ผ่านมา2 เดือนแล้วนะครับเดี๋ยว ผมจะพาไปดู นกนะครับไปดูขนนะครับ แล้วก็ไปดูวิธีการเลี้ยง ต่อไปอีกว่าเมื่อครบ2 เดือนแล้วเนี่ย เมื่อเกิน 45 วันถึง2 เดือนแล้วเนี่ยเราต้องทำอย่างไรกับนกนะครับเดี๋ยวไปดูนกกันเลยครับ ไป ครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับหน้าตาของนกตัว ที่ถ่ายขนนะครับก็คือนกเทพเขี้ยมของเรานั่นเองนะครับ เพื่อนๆรู้ไหมครับ ว่าทำไมผมต้องเอานกตัวนี้นะครับเทพเขี้ยม เป็นนก สาธิตวิธีการถ่ายขนให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ เนื่องจากนกตัวนี้นะครับจะมีลักษณะนะครับ หัวขาวนะครับ ปากขาวคิ้วแดงคือจำได้ง่ายนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเป็นนกนิ่งด้วยนะครับ นกนิ่งนะครับ เดี๋ยว นกเขี้ยมก็ถ่ายขนมาแล้วนะครับเพื่อนๆ2 เดือนนะครับสังเกตดูที่ขนปีกนะครับ ขนปีกชั้นล่างนะครับ ขนปีกด้านล่างนะครับเดี๋ยวผมจะมี ตัวอักษรไปขีดไว้ให้นะครับเป็นสีดำหมดแล้วนะครับเป็นสีดำหมดแล้วเหลือแต่ด้านบนนะครับที่ยังเป็นสีน้ำตาลอยู่ครับ เป็นสีน้ำตาลอยู่นิดหนึ่งนะครับแล้วก็เพื่อนๆดูหางนะครับ หางก็มี เส้นดำก็ประมาณ 6-7 เส้นแล้วนะครับที่เหลือ ด้านล่างเนี่ยด้านล่างของมันเนี่ยปีกด้านล่างยังไม่ถ่ายนะครับ แล้วก็มาดูที่ขนหลังกันครับ ขนหลังก็จะมีสีดำนะครับ ประมาณ 70% แล้วก็จะมี สีน้ำตาลแดง ประมาณ 30% นะครับ ขนจุกยังไม่ผลัดนะครับขนจุกยังไม่ผลัด นี่นะครับเพื่อนๆครับระยะเวลา2 เดือนนะครับ นกก็ได้ถ่ายขนลงไปถือว่าเยอะพอสมควรนะครับ เยอะพอสมควร เพื่อนๆจะสังเกตดูว่า ขนใหม่ที่งอกมาสีดำเนี่ยจะสีดำแล้วก็มีความเงานะครับ แล้วก็มีความเงา นะครับ มีความเงา ให้เพื่อนๆนะครับเข้าใจไว้อย่างหนึ่งว่า นกที่ถ่ายขนเนี่ยนะครับ ขนไม่จำเป็นต้องร่วงทุกวันนะครับ ขนไม่จำเป็นต้องร่วงทุกวันบางที2วัน3วันอาจจะร่วง1ครั้งนะครับ ก็เป็นเพราะว่า ขนไหนหมดอายุก่อน นกก็จะร่วงมาก่อนแต่ระหว่างที่เราให้นกเนี่ย ถ่ายขนเนี่ย เราต้องให้กินให้อิ่มให้สมบูรณ์นะครับ ตื่นเช้ามาเนี่ยอย่างของผมนะครับผมก็ได้ใส่อาหารยอดนักรบนะครับไป1ช้อน1ช้อนชาหรือช้อนกาแฟเรานี่แหละครับ แล้วก็หนอนก็1ช้อนนะครับ หนอนก็1ช้อนก็ตกประมาณ 15-20 ตัวนะครับ แล้วทีนี้ กล้วยก็เปลี่ยนใหม่ให้นะครับเปลี่ยนสลับกับมะละกอบ้างแอปเปิลบ้างนะครับ แล้วก็น้ำผงสมุนไพรยอดนักรบเนี่ยก็ให้กิน3วันต่อ1ครั้งนะครับ3วันต่อ1ครั้ง ถามว่าทำไมต้องให้นกที่ถ่ายขนเนี่ยกิน อยู่แบบสมบูรณ์ แบบสะอาดนะครับ เพราะว่า นกที่ถ่ายขนเนี่ยจะเป็นช่วงที่นกเนี่ยอ่อนแอที่สุดนะครับเพื่อนๆจะเป็นช่วงที่นกอ่อนแอที่สุด แล้วก็เป็นช่วงที่นก ถ่ายขนเนี่ยนกก็ต้องการสารอาหารอย่างครบถ้วน ที่จะ มาบำรุงร่างกายเพื่อที่จะผลิตขนเพื่อที่จะสร้างขนใหม่ขึ้นมา อย่างสวยงาม และเงามันนะครับ นี่นะครับคือหลักๆเลยที่ทำไมต้องให้นกนะครับ กินอิ่มนอนหลับและก็อยู่อย่างสบายนะครับ กฎ ของการ เลี้ยงนกกรงหัวจุกถ่ายขนเนี่ยนะครับ ก็มีไม่เยอะแต่เพื่อนๆก็อย่าไปเครียดกับมันนะครับไม่ใช่ว่าวันนี้นก ไม่ถ่ายขน แล้วก็2วันก็ยังไม่ถ่าย แล้วก็เพื่อนๆมีความกังวล กลัวนกไม่ถ่ายขนมันไม่ใช่นะครับ บางทีบางโอกาส เพื่อนๆไม่ได้เฝ้ามองนก ไม่ได้นั่งเฝ้านกอยู่ตลอดนะครับ แล้วเพื่อนๆจะเห็นได้ยังไงว่านกเนี่ยถ่ายขนแล้ว ขนร่วงมา 2-3 เส้นแล้วหรือไม่ร่วงทีเราไม่มีโอกาสเห็นนะครับ บางทีขนมันร่วงมาแล้วไม่รู้มันปลิวไปกับลมหรือว่าปลิวไปอยู่ที่ไหนนะครับ บางทีเราจะไม่เห็นแต่ว่า 2-3 วันเราจะมาเห็นขนใหม่ขึ้นแล้วนะครับ อันนี้คือ กฎ แห่งความเป็นจริงนะครับสำหรับนกถ่ายขน ผมจึงบอกเสมอว่า นกถ่ายขนเนี่ยยังไงก็ต้องได้4 เดือนนะครับ4 เดือน กว่าขนเก่าจะร่วง หมดนะครับแล้วขนใหม่จะขึ้นมาทดแทนแต่เมื่อขนเต็มแล้วเนี่ย ตอนที่เราไล่แดดมันเนี่ยนะ ก็ ประมาณอีกเดือนหนึ่งอ่ะที่นก จะทิ้งขนจะล้างขนออกมาอีกรอบหนึ่งอ่ะ แต่จะเป็นขนที่น้อยแล้วอาจจะเป็นแค่ขนหน้าอกแล้ว หรือว่าขนตัวนิดหน่อยแล้วนะ จาก ประสบการณ์ของผมนะนกผมจะกว่าจะได้แข่งดีๆจริงๆเนี่ยก็ต้อง5 เดือนนะครับ5 เดือนเพื่อนๆดูนะครับ พวกขนใหม่ที่ขึ้นมาเนี่ยดำเงามากเลยนะครับ หลังจากนี้นะครับ เริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับให้เพื่อนๆฟังไว้ดีว่า เราต้องเลี้ยงนกแบบปกติแล้ว แบบปกติแล้ว เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ย3 วันผมถึงจะเอามาอาบน้ำครั้งนกตัวนี้นะ3 วันผมถึงจะมาเอาอาบน้ำครั้งแต่อาหารการกินผมก็ให้กินปกติเปิดผ้าคลุมปกติถาดขี้ก็ล้างปกติ คือพูดง่ายว่าเหลือแค่ไม่ได้อาบน้ำเอง นะครับ ต่อไปนี้นะครับ นับจากวันเสาร์ ที่ 5 เดือนมิถุนายนนะครับเสาร์ที่ 5 เดือนมิถุนายน 2564 นะครับ นกตัวนี้จะต้องอาบน้ำเหมือนเพื่อนทุกวันนะครับเพื่ออะไร เพื่อล้างขนทุกวัน เพื่อล้างขนทุกวันนะครับส่วนวันนี้เป็นวันแรกนะครับ ของวงรอบ2 เดือนผมจะฉีดพ่นน้ำมะพร้าวน้ำหอมนะครับเพื่อที่จะชะล้าง เศษไรขนนะครับแล้วก็ขนแก่ๆนะครับ ขนแก่ๆที่ยังไม่ผลัดนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็อาบน้ำให้มันนะครับอาบน้ำให้มันแล้วก็เก็บไว้ นะครับ เดี๋ยวนะครับผมจะพาเพื่อนๆไปดูนกนะครับ ตอนฉีดพ่นน้ำมะพร้าวครับเพื่อนๆครับ EP นี้นะครับ ต่อจาก EP นก ถ่ายขนนะครับ นกตัวนี้ก็เป็นนกตัวที่ถ่ายขนนะครับ ครบ2 เดือนแล้วนะครับตอนนี้ ครบ2 เดือนแล้วเพื่อนๆก็จะสังเกตเห็นได้ว่าขนนะครับเมื่อก่อนเนี่ยสีน้ำตาลไหม้สีน้ำตาลเข้มน้ำตาลแดงนะครับ ตอนนี้นะครับ มีขนใหม่ออกมาเยอะแล้วนะครับ มีขนใหม่ออกมาเยอะแล้วนะครับ หลังจากนี้นะครับผมจะพ่นน้ำมะพร้าวให้มันนะครับ พ่นน้ำมะพร้าวแล้วก็ให้นก อาบน้ำนะครับ หลังจากนี้นะครับนก ตัวนี้นะครับ สามารถอาบน้ำได้ทุกวันแล้วนะครับ แต่ไม่ต้องตากแดดนะครับ เอาออกมาแล้วก็ อาบน้ำเลยนะครับพอขนแห้งก็เก็บไว้นะครับ รอจนกว่าขนจะหมด ทุกเส้นนะครับ เดี๋ยว ผมจะพาเพื่อนๆมา สาธิตนะครับการฉีด น้ำมะพร้าวนะครับแล้วก็ อาบน้ำนะครับ นะครับเพื่อนๆครับหลังจากที่ผมได้เอานกออกมาจนครบทุกตัวแล้วเนี่ยก็เป็นเวลาประมาณ5นาทีนะครับ5นาทีและทีนี้ผมก็ได้ไปเตรียม มะพร้าวน้ำหอมอยู่ด้วยนะครับเพื่อจะทำการพ่นเพื่อที่จะล้างขนให้เทพเขี้ยมนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูกันนะครับ เพื่อนๆครับให้เพื่อนๆฉีดพ็อกซี่นะครับ ที่ว่ามี น้ำมันเนี่ยน้ำมะพร้าวน้ำหอมเนี่ย ฉีดไปให้ทั่วเลยนะครับ ฉีดไปทั่วขนเลยแล้วทีนี้นกมันก็ รอนะครับรอให้ ขนมันแห้งสัก 4-5 นาทีนะครับ แล้วก็ฉีดรอบใหม่เข้าไปนะครับ ฉีด ให้เกือบชุ่มนะครับฉีดให้เกือบชุ่มนะครับ แล้วทีนี้ก็ปล่อยให้นก อาบน้ำนะครับปล่อยนกอาบน้ำ นะครับเพื่อนๆครับหลังจากที่เราได้เอานกไปฉีดพ่นน้ำมะพร้าวกันแล้วนะครับ2รอบแล้วก็ทีนี้ก็ได้ให้นกอาบน้ำแล้ว เราก็ตากแดดให้แห้งนะครับแล้วก็เรามาเก็บไว้นะครับเก็บไว้แล้วก็อย่างที่ผมบอกไปขั้นต้น นะครับ อาบน้ำเนี่ย ถ้าเราอาบน้ำ ตอนเช้าก็ได้นะครับ อาบตอนบ่ายก็ได้นะครับแต่วันนี้ผมว่างตอนเช้านะครับผมก็เลยอาบน้ำให้นก ตัวนี้ตอนเช้าแล้วหลังจากนี้นะครับ นกตัวนี้จะต้องอาบน้ำทุกวันนะครับอาบน้ำทุกวันพร้อมกับเพื่อนนะครับ อาบน้ำทุกวันเลย เพื่อที่จะให้ น้ำเนี่ยไปบำรุงขนนะครับน้ำมันจะได้ล้างขนล้างไรขนล้างอะไรเนี่ยทำให้ปกติและทีนี้ขนก็จะร่วงเยอะเวลาอาบน้ำขนก็จะร่วงนะครับเวลาเก็บไว้ขนก็จะร่วงเวลาพักนกไว้ปกตินะครับ ขนก็จะร่วงให้นะครับ แต่เพื่อนๆนะครับ ต้องบำรุงให้ดีอย่างที่ผมบอกขั้นต้นแล้วนะครับ อาหาร 1 ช้อนหนอน 1 ช้อน ผลไม้เปลี่ยนใหม่ทุกวันนะครับ สำหรับผมก็อาหารต้องเป็นอาหารยอดนักรบ และผงสมุนไพรยอดนักรบอยู่แล้วนะครับ ผม การันตี ความเชื่อมั่นในตลอดระยะเวลา 7 ปีที่ผ่านมานะครับ ผมก็ได้ให้นกกิน อาหารกับผงสมุนไพรแบบนี้มาโดยตลอดนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆได้เห็นขนนกของผมจริงๆ แต่ละตัวในบ้านตอนนี้ จะเห็นเลยว่านกขนเงาทุกตัวนะครับ สู้แดดทนแดดทุกตัวนะครับ แล้วหลังจากนี้นะครับ เพื่อนๆ ก็ อย่าลืมนะครับ เดี๋ยวผมลืมไปอีกข้อหนึ่งนกยังตากแดดไม่ได้นะครับ นกยังตากแดดไม่ได้ ให้ตากได้เฉพาะตอนที่อาบน้ำคือเพื่อนๆยกนกออกมาแล้วไปแขวนนะแล้วกว่ารอจะเอาตัวอื่นออกมาครบหมดเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณ5นาทีถึง10นาทีอยู่แล้วและทีนี้ก็ใส่น้ำให้นกอาบเลยนะครับใส่น้ำให้นกอาบเลยและทีนี้พออาบเสร็จก็เก็บไว้นะครับทำอย่างนี้ไปอีก2เดือนนะครับเพื่อนๆครับ ทำอย่างนี้ไปอีก2เดือนแล้ว ขนนก ของเพื่อนๆจะหมดแน่นอนแล้วก็ขึ้นมาใหม่ เงางามแน่นอนนะครับ เดี๋ยว อีก2เดือนเรามาดูกันว่าขนเทพเขี้ยมจะสวยงามและเงามันและดำขนาดไหนและหลังจากนั้นเราจะพานกไปแข่งให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ผมก็ ฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับ กด Subscribe ช่องจ่าเกม Family พาเที่ยวนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กันได้เลยนะครับใครสงสัยแล้วก็ซักถามกันมาได้เลยนะครับสำหรับผมไม่มีกักอยู่แล้วนะครับรู้อะไรบอกหมดผมอยากให้ทุกคนเลี้ยงนก กันแบบเข้าใจนก เลี้ยงนกกันแบบถูกวิธีนะครับ เหมือนสไตล์ผมก็ได้หรือจะเอาไปประยุกต์ใช้ก็ได้นะครับผมอันนี้ผมไม่ซีเรียสนะครับ สำหรับ คลิปนี้ผมก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ อาหารยอดนักรบนกสดเล่นเหนียวสมบูรณ์ด้วยพลังธรรมชาติกินจริงร้องจริงขี้สวยจริง ผงสมุนไพรยอดนักรบ เสริมภูมิคุ้มกันและต้านทานโรค ขับล้างสารพิษตกค้างในตัวนก รักษาไข้หวัดจามเรื้อรังขี้เหลวขี้ขาว ไรถุงลมปอด แคลเซียมบำรุงกระดูก รักษา อาการเจ็บขาข้ออ่อนขาอ่อน สนใจโทร 0869479653